สนับสนุนโดย Limelight Avenue ไลฟ์สไตล์มอลล์พอดีกับชีวิตในเมือง Limelight Avenue
Yesterday ร้อยหกจุดห้า ร้อยหกจุดห้า เพลงดีๆ ความทรงจำดีๆ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ภูเก็ตมาเที่ยวภูเก็ต ภูเก็ตมาเที่ยวภูเก็ต
ใจจังเลยชอบเดียเจอยู่ข้างเพราะว่าจะชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาเที่ยวภูเก็ตมาเที่ยวภูเก็ตช่วงนี้กับการเปิดฤดูการท่องเที่ยวแล้วก็ หมดช่วงกินเจแล้วมากินซีฟู้ดกันต่อกับภูเก็ตซีฟู้ดเฟสติวัล พูดแล้วตื่นเต้นตื่นเต้นวิ อะไรเนี่ย โอ้จำได้แล้วรับปากคุณผู้ชมไว้ว่าจะเอาถุงมาแจกน่าสวัสดีคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการนิยาทอล์คค่ะ ชมเราแล้วอย่าชมเปล่าๆชมแล้วมีของดีมีรางวัลถุงจากโลตัสเมื่อสัปดาห์ที่แล้วคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมคะวันนิยาเนี่ยเกริ่นเอาไว้ว่าถ้าติดตามรายการทาง ideatv8 เนี่ยก็จะได้โชคได้รับนะคะถุงจากโลตัสเป็นถุงพิเศษเอาไว้ช้อปปิ้งเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยตามห้างนี่เขาไม่มีถุงพลาสติกให้แล้วนะเขาเริ่มจากวันที่สิบห้าทุกวันที่สิบห้าเขาไม่มีถุงให้คือประเด็นคือมันไม่ใช่แค่ถุงอะคุณผู้ชมคะในนี้เนี่ยมีอุปกรณ์เครื่องใช้ให้เห็นแวบๆนี่ มากมายหลากหลายมาแบบเป็นเซตเลยกติกาง่ายมากค่ะนะคะชมรายการนิยาทอล์กนะคะแล้วก็เข้าไปในหน้า Facebook Fanpage ของ ideatv8 หา ideatv8 ให้เจอก่อนนะคะเข้าไปที่ ideatv8 แล้ว Hashtag นิยาทอล์กบอกว่ารับถุงนี่พิเศษในรายการนิยาทอล์กนะคะก็จะได้รับไปเลยนะคะข้างในไม่ใช่ถุงเปล่าๆนะข้างในมีเครื่องใช้อุปกรณ์อะไรครบเซตแบบเป็น gift set เลยอะค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าลืมร่วมสนุกกันนะคะก็เข้าไปในหน้าเพจของ ideatv8 แล้ว Hashtag นิยาทอล์กบอกว่าขอบอกชื่อนามสกุลเพื่อรับถุงกำนัลพิเศษจากเรานั่นเองค่ะวันนี้รายการช่วง Talk in Trend มีประเด็นที่คุณต้องรู้นั่นก็คือเร็วๆนี้กำลังจะมีการเปิดฤดูการท่องเที่ยวพร้อมกับภูเก็ตซีฟู้ดเฟสติวัลรายละเอียดของงานจะมีเมื่อไหร่ยังไงที่ไหนแล้วมีอะไรสนุกให้ร่วมสนุกกันด้วยติดตามกันได้ในช่วง Talk in Trend สนับสนุนนิยาทอล์กโดย แปดสิบแปด Land House ค่ะไม่ว่าจะเป็น แปดสิบแปด Land House Hillside แปดสิบแปด Land House ภูเก็ต แปดสิบแปด Land House เกาะแก้วภูเก็ตนะคะและลามไลท์อเวนิวห้างใหม่ใจกลางเมืองพอดีกับชีวิตในเมืองนะคะห้างกลางเมืองพร้อมกับ เอ็ม พี เค Millennium ภูเก็ตจำกัดปรึกษาเรื่องของแรงงานต่างด้าวเอกสารพิสูจน์สัญชาติพม่าลาวกัมพูชาขอโควต้า Work Permit เปลี่ยนนายจ้างต่อใบอนุญาตทำงานได้หมดเลยค่ะในซอยฟองจันทร์ข้างตลาดสดเทศบาลติดต่อ ศูนย์ เจ็ด หก สอง ห หนึ่งสอง สองแปดแปด ได้เลยนะคะ ส่วนช่วงแจ้งทั่วทิศวันนี้มีทั้งเรื่องของงานบุญ มีทั้งเรื่องของเอ่อกิจกรรมต่างๆ สนุกสนานโดยเฉพาะฮาโลวีนนี้มีแผนหรือยังคะ จะไปเที่ยวไหนยังไงนี่เดี๋ยวเรามาติดตามกันในช่วงแจ้งทั่วทิศแต่ว่าช่วงนี้ไปชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดียวค่ะ
สนับสนุนโดย Limelight Avenue ไลฟ์สไตล์มอลล์พอดีกับชีวิตในเมือง Limelight Avenue
Yesterday ร้อยหกจุดห้า ร้อยหกจุดห้า เพลงดีๆ ความทรงจำดีๆ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
นิตยาเอาถุงไปเก็บแล้วเรียบร้อยค่ะ แจ้งทั่วทิศวันนี้เรื่องแรกเราก็เลยจะไปติดตามเรื่องของ Tesco Lotus Fun Fair ที่ให้ถุงเรามาแจกคุณผู้ชมนั่นเองนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ เข้าไปในหน้าเพจของ ideatv8 นั่นแหละ Hashtag นิยาทอล์กแล้วรับถุงพร้อม gift set ข้างในครบเซตเลย Tesco Lotus Fun Fair นะคะเขาจัดภูเก็ตหนุกอย่างแรงมหกรรมช็อปสนุกถูกอย่างแรงแห่งปีนะคะ ตั้งแต่ ยี่สิบสอง ตุลาคมมาแล้วค่ะ เรื่อยไปจนถึงวันที่ แปด พฤศจิกายนนี้นะคะ มอบความสุขแบบเยือนถึงถิ่น เรียกว่ายกทัพสินค้ามาลดราคาพิเศษกันสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มีทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้า สินค้าแฟชั่นของกินของใช้ พร้อมกับร่วมกระทบไหล่ศิลปินคนดังนะคะ คนโปรดของคุณใบเตยอาสยามมาวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ยังมีพอสลันสิริลักษณ์วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้นั่นเองค่ะ แล้วยังตื่นตาตื่นใจกับเครื่องเล่นทันสมัยผจญภัยไปกับฝูงไดโนเสาร์นะคะ ที่ Dino Fun Zone ของเราเร้าใจมากเพราะว่าไดโนเสาร์เขาไม่ธรรมดาค่ะ เป็นโชว์หุ่นหุ่นกลไดโนเสาร์ ที เร็กซ์ ที่แบบว่าเดินได้สัมผัสได้แบบใกล้ชิดเลยนะคะ ลุ้นอย่างแรงสำหรับสมาชิก Club Card ร่วมลุ้นช็อปฟรี บินฟรีได้นะคะ ตั้งแต่วันนี้ถึง แปด พฤศจิกายนนี้แค่ช็อปผ่านบัตร Club Card ในงาน แล้วก็นำใบเสร็จมาลงทะเบียนที่บูธ Club Card เพื่อรับสิทธิ์นั่นเองค่ะ อีกหนึ่งงานที่น่าสนใจนั่นคือตลาดแคนอลตลาดนัดชุมชนจัดโดยลากูน่าภูเก็ตนั่นเองนะคะ อันนี้เชิญมาชมมาชิลอ๋อไม่ใช่สิมาชิมมาชิลนะมาช็อปสินค้าโอท็อปสินค้าแฟชั่นของที่ระลึกมากมายกว่า ห้าสิบ ร้านค้าในบรรยากาศแบบเป็นตลาดนัดริมน้ำค่ะคุณผู้ชมคะที่ศูนย์การค้า Canal Village ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะคะเขาจะเริ่มนัดแรกก็คือวันเสาร์นี้เสาร์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้เป็นต้นไปเสาร์นี้ก็จะมีศิลปินเสียงสวยฟิล์มบงกฎแล้วก็วันอาทิตย์พบกับชาติ The Voice ตั้งแต่ ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปจนถึง สามทุ่มไปเจอกันได้นะคะกับตลาดนัด Canal นั่นเองค่ะ ส่วนข่าวดีอีกงานหนึ่งนะคะ งานผีๆที่ศูนย์การค้า Limelight Avenue ภูเก็ตนั่นเองเขาร่วมกับ Dance World เขาจัดร้องเล่นเต้นคึกคักในงานภูเก็ต Dance World Halloween Mini Showcase วันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ค่ะ ช่วง หกโมงเย็นถึง สองทุ่มนะคะ ที่ลานอเนกประสงค์ ศูนย์การค้า Limelight Avenue ภูเก็ต งานนี้คุณผู้ชมก็จะได้พบกับความสามารถของน้องๆ หนูๆ ที่จะมาวาดลวดลายการเต้น แล้วก็แฟนซี ผีฝรั่ง ผีจีน ผีไทยมาครบเซตเลยค่ะ พร้อมกับการสาธิตการแต่งหน้าหลากหลายสไตล์นะคะ ที่เป็นสไตล์ผีๆ สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด หก หก แปด สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ หรือว่าเข้าไปดูในหน้า Facebook Limelight Avenue ภูเก็ตนั่นเองค่ะ ในขณะที่ศูนย์การค้าจังซีลอนป่าตองภูเก็ตก็จัดกิจกรรมฮาโลวีนเหมือนกันนะคะ ฉลองค่ำคืนสุดสยองต้อนรับเทศกาลวันฮาโลวีน อันนี้ของเขาจะเป็นสไตล์ไทยๆนะคะ ใช้ชื่องานว่าจังซีลอน Halloween Night Coming Out of ผีตาโขน คือยกขบวนพาเหรดผีตาโขนจากจังหวัดเลยมาเลยค่ะ มาแสดงให้นักท่องเที่ยวชาวไทยและต่างชาติได้ชมกันเป็นครั้งแรกในภูเก็ตนะคะ งานนี้มีทั้งความพิเศษของแฟชั่นโชว์ของเหล่าบรรดาผีตาโขนที่เขาจะเน้นแบบว่าสีสันเครื่องแต่งกายที่เป็นเอกลักษณ์หาชมได้ยากนะคะ แล้วก็ยังมีการแสดงเต้นฟ้อนผีตาโขน การละเล่นผีตาโขน ซึ่งเป็นการแสดงทางประเพณีและวัฒนธรรมของชาวพื้นบ้านที่มุ่งเน้นให้เกิดความสนุกสนานความบันเทิงนั่นเอง รวมทั้งกิจกรรมอื่นๆที่น่าสนใจอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ศูนย์การค้าจังซีลอนป่าตองภูเก็ตเขาก็เลยฝากเชิญชวนคุณผู้ชมมานะคะ ฉลองค่ำคืนวันปล่อยผีกันในงานจังซีลอน Halloween Night Coming Out of ผีตาโขน วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะคะ ตั้งแต่ช่วง สี่โมงเย็นเป็นต้นไปจนถึง สามทุ่ม ที่โซนเดอะพอร์ตศูนย์การค้าจังซีลอนป่าตองภูเก็ต สอบถามได้ค่ะที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด หก หก ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง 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 นั่นเองค่ะ ส่วนหลายคนที่ได้เข้าไปร่วมสนุกกันเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็เหลือแต่เวลาลุ้นอย่างเดียวว่าชื่อของใครจะมาวินนะ หลังจากที่มีตัวมัสคอตนะคะโผล่มาให้เราได้ตั้งชื่องานเปิดฤดูกาลท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตที่หาดป่าตองครั้งที่ สามสิบ หรือป่าตองซีฟู้ดเฟสติวัล สองพันสิบห้า ง่ายๆที่หลายคนเข้าไปดูในหน้า Facebook แล้ว แฮชแท็ก พี เอส เอฟ Mascot นั่นเองค่ะ ซึ่งก็จะมีทั้งโลมาปลาฉลามวาฬนะคะ กุ้งมังกร ปู เต่า ปลาดาว เยอะแยะมากมายนะคะ หลายคนคงจะได้ทราบข่าวก่อนหน้านี้ที่แจ้งให้ทราบว่ามีการชิงรางวัลเงินสดชื่อมาสคอตตัวละ สามพัน บาท ปิดรับไปแล้วเรียบร้อยเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมตอนเที่ยงคืนนั่นเองค่ะ ใน Facebook ของป่าตองซีฟู้ดเฟสติวัลนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็มีแฮชแท็กนะคะ ตั้งชื่อกัน พี เอส เอฟ Mascot เยอะแยะมากมาย ก็เหลือแต่เวลาที่เราจะลุ้นกันละค่ะว่าชื่อของใครนะคะจะที่เป็นคนตั้งไว้จะได้เป็นชื่อของสัตว์ทั้ง หก ชนิดในงานป่าตองซีฟู้ดเฟสติวัลคิดว่าน่าจะมีการประกาศผลในเร็ววันนี้ ส่วนรายละเอียดของงานจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวติดตามกันได้ในช่วง Talk in Trend นั่นเองค่ะ ส่วนคุณผู้ชมที่สนใจอยากจะไปเรียนต่อต่างประเทศ จบตรีและอยากจะไปต่อโทเรียนฟรีๆแล้วเรียนต่างประเทศด้วย รัฐบาลอังกฤษช่วงนี้เขาเปิดรับสมัครคนไทยค่ะ ที่ต้องการรับทุนการศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นทุน Chevening นั่นเองนะคะ ให้ไปเรียนต่อปริญญาโทในมหาวิทยาลัยในอังกฤษเป็นเวลาหนึ่งปีโดยปีนี้ค่ะเขาเน้นสาขาวิชาที่สำคัญในลำดับต้นๆเลยนะคะสำหรับประเทศไทยก็คือประชาธิปไตย การปกครองสิทธิมนุษยชน ประเด็นความขัดแย้งการค้ามนุษย์และการย้ายถิ่นฐาน การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ พลังงานรวมทั้งเรื่องของการลงทุน แล้วก็การบริหารจัดการเศรษฐกิจนั่นเองค่ะ ซึ่งปีนี้รัฐบาลอังกฤษมอบทุน Chevening หนึ่งพันห้าร้อย ทุนทั่วโลกนะคะสำหรับนักศึกษาไทยได้จำนวน สามสิบ ทุนด้วยกันค่ะสำหรับท่านที่สนใจนะคะจะต้องมีประวัติการศึกษาดีเด่นและสามารถแสดงศักยภาพความเป็นผู้นำได้ ก็จะได้รับทุนไปศึกษาต่อปริญญาโทในมหาวิทยาลัยชั้นนำของอังกฤษ หนึ่ง ปีเต็มค่ะ แล้วยังได้ร่วมในเครือข่ายศิษย์เก่าทุน Chevening กว่า สี่หมื่นสี่พัน คนทั่วโลก ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลสำคัญสำคัญทั้งนั้นเลยนะคะ ใครที่สนใจทุนนี้สามารถสอบถามเรื่องของคุณสมบัติ และสมัครรับทุนได้นะคะที่เว็บไซต์ Chevening C H E V E นะคะ N I N G chevening dot org slash apply เขารับถึงแค่วันที่ สาม พฤศจิกายนนี้ รีบเข้าไปดูรายละเอียดกันด่วนๆเลยนะคะ ส่วนใครที่เป็นศิษย์เก่ามอภูเก็ตฟังทางนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์หรือมอนะคะ ทั้งศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันทุกคนทุกคณะทุกวิทยาเขต ขอเชิญร่วมงานราตรีสีบลู สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คืนสู่เหย้าลูกพระบิดาแห่งอันดามันค่ะ กิจกรรมจัดขึ้นคืนวันเสาร์ที่ เจ็ด พฤศจิกายนนี้นะคะ ที่วิทยาเขตภูเก็ตตั้งแต่เวลา ห้าโมงเย็นมีกิจกรรมเยอะมากค่ะ มีทั้งพบปะสังสรรค์ฉันน้องพี่ บัตรราคาแค่ สามร้อย บาทเท่านั้นนะคะ แถมหางบัตรก็ลุ้นของรางวัลมากมายด้วย ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์ ทองคำ ตั๋วเครื่องบิน บัตรกำนัลจากโรงแรมต่างๆ ติดต่อซื้อบัตรได้นะคะ ที่ห้องประชาสัมพันธ์ชั้นหนึ่ง อาคารสำนักงานอธิการบดีวิทยาเขตภูเก็ต มอภูเก็ต หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด หก สอง เจ็ด หก ศูนย์ หนึ่ง สอง ถึง สาม นั่นเองค่ะ และมอภูเก็ตเขายังฝากมาอีกนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวของมอวิชาการประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งจะจัดขึ้นวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด พฤศจิกายนนี้ค่ะ ก็ขอเชิญทั้งนักเรียนระดับมัธยมนะคะ นักศึกษาประชาชนทั่วไปร่วมงานมอวิชาการ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด บ่มเพาะคนดีชี้นำสังคมสั่งสมปัญญาพัฒนางานวิจัย สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มอวิชาการร่วมกับชุมชนพัฒนาสังคมสู่ประชาคมอาเซียน นั่นคือชื่องานในครั้งนี้ยาวทีเดียวนะคะ คือช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด พฤศจิกายนนี้ค่ะ ก็จะมีกิจกรรมอบรม แข่งขันด้านภาษา ด้านไอที วิทย์ คณิต การท่องเที่ยว การตลาดอาเซียน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนค่ะ พบกับพิธีเปิดและปาฐกถาพิเศษ โดยพณท่านชวนหลีกภัยในหัวข้อ สองคาบสมุทรอันดามันอ่าวไทย ในมิติด้านการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมและประชาคมอาเซียนนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ ศูนย์ เจ็ด หก สอง เจ็ด หก ศูนย์ หนึ่ง สอง ถึง สาม หรือเว็บไซต์ phuket dot p s u dot a c dot t h นั่นเองค่ะ ปิดท้ายสำหรับแจ้งทั่วทิศวันนี้เราจะชวนกันไปทำบุญกันหน่อยดีกว่า ฝากมาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตนะคะ ขอเชิญพุทธศาสนิกชน ร่วมถวายผ้ากฐินสามัคคีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ ซึ่งผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมอนุโมทนาบุญได้นะคะ ที่กองพัฒนาการนักศึกษาและงานการเงินมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบ พฤศจิกายนนี้เลยค่ะ แล้วขอเชิญร่วมพิธีสมโภชองค์กฐิน วันอังคารที่ สิบ พฤศจิกายนนี้นะคะ เวลา หนึ่งทุ่มที่หอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตค่ะ ถวายองค์กฐินในวันพุธที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ที่วัดโคสิตวิหาร ตำบลตลาดใหญ่ อำเภอเมืองภูเก็ต สอบถามเพิ่มเติมที่ ศูนย์ เจ็ด หก สอง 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 สาม เจ็ด ศูนย์ หรือ ศูนย์ เจ็ด หก สอง สี่ ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ ถึง เก้า ต่อ ศูนย์ นั่นเองค่ะ ทั้งหมดคือแจ้งทั่วทิศกับนิตยานั่นเองนะคะ เตรียมพร้อมหรือยังที่จะไปติดตามเรื่องราวรายละเอียดของป่าตองซีฟู้ดเฟสติวัลนะคะ ครั้งล่าสุดรายละเอียดจะเป็นอย่างไรสำหรับการเปิดฤดูกาลท่องเที่ยว ชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาติดตามกันค่ะ